ไปลุงก็ว่าก็เอ้ยโอ้โหเราเป็นไฟล์คายไอเขาเรียกมาดามาคัตปะ เออโอ้โห มาเลยครับหมื่นสี่ สวัสดีทุกคนนะครับกลับมาเจอกับลุงที่ช่องแก๊งลุงพาปั่นนะก็วันนี้เรามา เออเขาเรียกว่าเริ่มต้นใหม่แล้วกันก็ลุงเนี่ยถอนไปให้หมดให้มันเหลือแค่ห้าหมื่นเป๊ะๆนะก็วันนี้เรามาอยู่กับเกม Circus Delight ก็ bet สักสามร้อยห้าสิบเป็นเกมโปรดที่สุดของลุงแล้วที่ทำให้เราไปได้ถึงเป้าหมายที่มันแบบสุดยอดมากๆนะวันนี้เราก็จะมาเริ่มด้วยเกมนี้กันเลยก็ เกมนี้ไม่มีอะไรมาก จ่ายด้วย Y คูณสอง อ่ะไป อ่ะเริ่มมาแม่งค้างให้เลย โอเค เบสสามร้อยห้าสิบ ก็ไม่ได้เยอะจนเกินไปกับงบ ห้าสิบเค ของเรา ก็ใครอยากเล่นเกมพวกนี้ก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างผู้สนับสนุนของเราไว้ได้เลยนะครับก็ไม่ต้องเล่นเยอะขนาดนี้ก็ได้อันนี้ลุงก็เอากำไรมาเล่นนะ ก็เกมมีได้มีเสียก็เล่นอย่างมีสตินะครับทุกคน นะเอาเป็นว่าเราไปลุยกันต่อเลยดีกว่าเป้าหมายของเราคือ free game free game สำคัญมากเกมนี้แล้วก็หรือว่าไม่ไม่เข้า free game ก็ได้แต่ขอวายแบบจ่ายหนักๆด้านด้านนอกนะ อืม เอ้าแล้วมันค้างให้เลยโอ้โหเป็นอ่ะอีกแล้วอาการเดิมมาอีกแล้ว scatter สองตัวแล้วหน่วงอย่างนี้ อันที่แล้วลุงจำได้เกมล่าสุดที่เราเล่นคือเอ่อ Jungle Delight มั้งโอ้โหแม่งสามร้อยกว่าหมุนน่ะลุงนั่งปั่นมือเปื่อยเลยแต่แบบดีที่มันไม่ค่อยหน่วงมากแต่ก็มีหน่วงนะก็เลยแบบไม่ได้ใช้ตอนโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 มันลดเร็วจังอะ เฮ้ยโอ้โหเฮ้ย เฮ้ยจ่ายหน่อยโอ้โหโอ้มันจ่ายหน่อยจริงหน่อยหน่อยเดียวเลย ลิงสองตัว โอ้โห โอเคมันได้อย่างนี้ เนี่ยขอขอแบบนี้บ่อยๆได้ไหม ตัว J เฮ้ยทำไมรู้สึกเหมือนเหมือนเออ เฮ้ยคราวที่แล้วเนี่ยลุงจำได้ที่เราแบบแตกหนักๆเนี่ยเพราะว่าเราได้สิบสองรอบคูณสิบสองนะแล้วมันจ่ายแบบโหมีดอกหนึ่งจ่ายมาหนักมากลุงตกใจเลยนะแบบถ้าคือถ้าถ้าเป็นคนมาเล่นเองจะเข้าใจนะแบบตื่นเต้นมากอะตอนนั้นคือแบบไม่เคยได้ขนาดนั้นมาก่อนนะก็เล่นเหมือนทุกคนบุคคลทั่วไปนี่แหละแล้วตอนนี้ก็ค้างแม่งเลยละกันโอ้โหเอ้ย เกมนี้ยังไงก็ คือต่อให้เสียเนี่ย ก้อนนี้ไปลุงก็ว่าก็ เอ้ย โอ้โห เราเป็นไฟล์คาย ไอเขาเรียกมาดามาคัตปะ เออ โอ้โห มาเลยครับ หมื่นสี่ เฟิร์น โอ้ย เสียงหลง เฟิร์น เออ scatter สองตัวอีกแล้ว เซฟ เฮ้ย โอ้โห จ่ายหน่อยดิ แหม ไม่ใช่ big win มา มึงเล่นไม่จ่ายเลย เออ โอเค สามพันกว่า เนี่ย คือ อย่างที่บอกนะ คือถ้าวายมันมาเนี่ย ยังไงมันแจ่มอยู่แล้ว วายในเกมนี้มีค่าแบบที่สุดแล้วสำหรับลุงนะ แล้วก็เชื่อว่า เออ คือถ้าเป็นมือใหม่เนี่ย ลุงว่าเล่นเกมนี้ได้สบาย แต่เรา แต่ก็พยายามไปเล่น ถ้าให้เลือกแนะนำง่ายๆ ก็พยายามไปเล่นเกมที่ เออ เหมือนรายการจ่ายแบบชิดติดกันอะ มันจะดูง่ายละเกม เกมนี้จะเป็นเกมที่มีรายการจ่ายเฉพาะตัวนะ เห็นปะ คือบางทีมันไม่ มัน มันชิดติดกัน แต่มันต้องมีแบบให้ตรงรายการจ่ายนะ ไม่งั้นมันจะไม่จ่าย เนี่ย มันจะมีบอกก็ใคร ใครยังเล่นไม่ค่อยเป็น เนี่ย ก็สามารถดูเห็นไหม มันจะมีคิวไอแถวด้านล่างมันก็ยังจ่ายอยู่นะ อันนี้มันจะตรงรายจ่ายของมัน เราต้องดูดีๆ ก็ใครเล่นแรกๆก็พยายามเล่นช้าๆเนี่ย มันจะมีบอกอยู่เห็นปะ วิธีการจ่าย เนี่ย แต่ตอนนี้เนี่ย มึงจ่ายกูก่อน ฟรีเกมด้วย ถ้าอีกสักพักหนึ่งเนี่ย ไม่เข้าเนี่ย ต้องเพิ่มเบ็ดละ โอเค ยังจ่ายอยู่ ห้าพัน อีกสิบ เราอย่างที่บอกอะ เราหวังแค่ฟรีเกม ถ้าไม่ได้ฟรีเกมเราไม่หยุดนะ โอเค แล้วพูดถึงก็มาเลย ดูซิว่าคราวนี้เราเลือกทางขวา คราวที่แล้วตัวนำโชคเราอยู่ทางขวา ก็ไปเลยละกัน นี่ ตัวคูณเราก็ทางขวา แล้วเป็น เฮ้ย อะไรอ่ะ โอเค คูณห้าได้อยู่ สิบสอง ห้า กลางๆ แต่ก็ถือว่าได้ ได้อยู่ ไม่แย่ ไม่แย่ ขอวายมา ขอวายมาก่อน โอ้โห โอ้โห วาวละสาม อื้อหือ เฮ้ย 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 วายมาหน่อย วายมาหน่อย ต้องวายมาเท่านั้นนะ ถ้าวายมาคูณสิบ เฮ้ย วายมาหน่อยดิ ลิง โอ้โห เฮ้ย เอ้า ก็ เออ โอ้โถโถ เอ้ย วายมา ขอ ขอหน่อย ขอหน่อย อือหือ วายมาหน่อย วายมาหน่อย หมุนสุดท้ายวายมา โอ้โห อะไรเนี่ย แม่งเฮ้ย หัวร้อน ว่ามึงหนักแน่ อื้อหือ โห แล้วทุกครั้งที่เป็นอย่างนี้เนี่ย คือจบด้วยการหมดตลอดนะ อ่ะ งั้นเราต้องหวัง หวังบิ๊กวินข้างนอกละ เพราะว่าถ้า ถ้าจะให้มันเข้าอีกรอบเนี่ย ลุงบอกเลยนะว่ายากมาก โอ้โห วาย เนี่ย มึงมาทำไมข้างนอกเยอะแยะ หืม ดู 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 ดูวายมันเหมือนกวนส้นตีนอ่ะ อืม โอ้โห เกมโปรดอย่าทำเสียชื่อดี อย่าทำเสียชื่อ โอ้โห นะ ก็ระหว่างรอก็ เอ่อ ใครสนใจก็กดลิงก์ด้านล่างไว้ได้เลยนะ ผู้สนับสนุนของเรานะครับ สำหรับค่าขนมเล็กๆน้อยๆต้องขอบคุณมากๆเลย นะ ที่เอามาให้ลุงกินระหว่างหัวร้อนตอนปั่นๆ ตอนแบบเตรียมตัวจะเล่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้เนี่ยคือร้อนจัดๆ อื้อหือ เออ ยัง อื้อหือ วายวายมันมา มันมาแบบให้เราหมั่นไส้ อืม คือวัดผลเนี่ย ต้องวัดผล ต้อง ต้องรู้เรื่อง โอ้ย อย่าค้างอย่างนี้ดิ ขอเร็วๆได้ไหม ขอเร็วๆ ขอเร็วๆ เร็วหน่อย อืม ไม่มา โอเค อืม เลขเก้า วาย โอ้ย ทำไมรู้สึก คือเอาตรงๆอ่ะ ทุกครั้งที่เป็นอย่างเงี้ย ฟรีเกมจ่ายไม่ดีแล้วลุงเล่นต่อเนี่ย จบด้วยกันหมดตูดทุกรอบ นะ เฮ้ย มาหน่อย ยังอยากเล่นอยู่นะ ยังอยากเล่นอยู่ อย่าเพิ่งหมดไฟ อย่าเพิ่งแบบหมดใจกัน ลูกรักยังไงก็ยังคงเป็นลูกรัก เอ้ย มาหน่อย โอ้โห อันนี้มันอยู่ในช่วงกินมันนะ ต้อง ต้องให้มันกินหน่อย กินให้ โอ้โห มันกินอิ่มเกินไปละ ค้างแม่งเลย ค้างแม่งอีกแล้ว อืม อืม เออ แวว แววจะหมดมันมานะ อืม โอเค ตอนนี้ เออ ตอนนี้เริ่มไม่จ่ายแล้ว อืม อืม ลุงขอหมุนแบบเร็วๆเลยนะ โอ้โห ค้างอีก มาดามาคาเอ้ย ลายนี้ไม่จ่ายเหรอ เมื่อกี้ อ๋อ มันไม่ได้อยู่แถวกลาง ดูผิด โอ้โห ลักษณะนี้คือ กินให้เต็มอิ่ม อ่ะ ค้างให้ด้วย ตัวคิว โอ้โห ดูมันจ่ายมาแบบแห้งมาก เฮ้ย หมดใจกันแล้วเหรอ เรารักกันไม่ใช่เหรอ อ่า Circus Delight ลูกรัก ค้างแม่งอีก โอ้ scatter สองตัว ขอเล่นอีกสัก free game หนึ่งได้ไหม เนี่ยมา big win หนึ่งขอยื้อแล้วก็เล่นอีก free game หนึ่ง จะดีใจมาก โอ้ย ตาลาย ตาลาย ต่อ เมื่อกี้แม่งค้าง อืม อืม โอเค มาอยู่ โอ้โห อย่าค้างอีก จะกินก็กินให้หมด แล้วเดี๋ยวเจอกันรอบหน้าเจอกูแน่ อืม เออ โอ้โห ผิดหวังเลยว่ะ แม่งเลย กะจะมาเปิดหัวสวยๆด้วยเกมนี้ คือจริงๆเนี่ย ลุงรู้นะว่าแบบ เอาจริงๆก็แอบแบบเคยเจอแบบเนี้ยมาหลายครั้งแล้ว แต่ก็นะความหัวร้อนมันมันหยุดยากเหลือเกิน มีปาฏิหาริย์ไหม จะมีปาฏิหาริย์ให้ไหม จะมีปาฏิหาริย์ให้หรือเปล่า อื้อหือ เงินแบบหล่นแบบรวดเร็วมาก โอ้โห วายไม่จ่าย ปาฏิหาริย์มีจริงไหม ไม่มี โอเค ก็ถือว่าหมด อ่า ยังไม่พอซะด้วย กดผิดอีก เอาให้หมด กินให้เกลี้ยง อ่ะ เออ รู้แล้วว่าไม่พอ แป๊บหนึ่ง กินให้เกลี้ยง เออ โอเค เออ เนี่ย เอาให้หมด นี่พอดีเลย ศูนย์จุดศูนย์ โอเค ครั้งนี้ให้มันกินไปก่อนลุงฝากไว้ก่อนกับลูกรักของลุงก็ ถึงแม้ว่ามันจะกินนะ แต่สุดท้ายเกมนี้ก็ยังเป็นลูกรักของลุงอยู่นะ ก็เอาเป็นว่าใครสนใจอยากเล่นเกมพวกนี้ก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างไว้ได้เลย ก่อนจากไปก็ฝากกดไลค์กดซับกันไปให้ด้วยนะ จะขอบคุณเป็นอย่างมากก็วันนี้ลุงไปแล้ว ทุกคนเล่นเกมอย่างมีสติเตือนทุกคลิปนะครับ ไปละเจอกัน